ที่สั่ง
พี่โกหมอยค่ะ พี่ผู้ชายกำลังเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ คุณอาสั่งแล้วเหรอคะ
อ่า
อ๋อคุณอาสั่งแล้วโอเค
นี่นะ อ๋อนี่มาแล้วโอ้โห
ขออนุญาตลองช้อน
โอ้โหเฮ้ยเดินมายังก็ไม่ทางสั่งเสร็จแล้วเดินมานี่ได้กินเลยนะ
นี่อะไร
นี่ ขายดีที่สุด โคมอย
ศูนย์ลาดพร้าวนี่คืออะไร
นี่นะฮะ
ของธนาคาร
มันคือข้าวเหนียวดำใส่ไอติม ดอนชัน
อะไรอย่าง
นะอาลิจิ
เป็นโอเอลยูสุ นี่เป็นช้อน
ครับ โอ
เป็นโอเอลยูสุ
โอเอล โอเอลยูสุ
นี่เป็นโอเอล
มานี่ครับ นี่ครับเชิญ
ยังไงตักผมตักคำเดียวเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลย
ยังไม่ใช่ใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อนคำเดียวพอขอชิมเฉยๆ
ไม่เป็นไรไม่ ช่วยกันอุ้ย เอาไม่ใจเย็นใจเย็น อ๋อ
ทานยากทานยาก
ผมว่าผมถือนี่ให้ดีกว่าแล้วจับขึ้นไป
ทานยากทานยากทานยาก
แล้วจับขึ้นไป
ทานยาก
อ๋อคนไหนชอบส้มยูสุชอบมาก
แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
หืม
ได้ไหมได้ไหม
อีกทีเอสเปรสโซ่นี่ยังไงเนี่ย
ผมมาผสมบราซิลด้วย
ใช่ค่ะ
Brazilian ด้วยแล้ว
Brazilian ด้วย
อเมริกาโน่นี่ชงไง
อเมริกาโน่
เติมน้ำร้อนไป
จืด
ไม่จืดค่ะกลางๆค่ะ
กลาง
ลูกค้าทานหนักไหมปกติกาแฟ
ของผมทานหนักผมเอา double shot เลย
เอสเปรสโซ่ double shot
ผมอเมริกาโน่
อเมริกาโน่เย็นหรือร้อนคะ
ร้อนร้อน
ร้อนนะคะเอาเป็นอะไรกันคะ
แล้วกลั่นเย็นอะไรเหรอเมื่อกี้บอก
เอาแบบปั่นใช่ไหม
ไอ้ cold brew คือมีเหรอ
ไม่แบบไม่ใส่น้ำตาลขอ
น้ำผลไม้สกัดเย็นแนะนำอะไรอะคะ
ถ้างั้นถ้าไม่ทาน
ไม่ใส่น้ำตาล
ที่ร้าน
โมฮิโต้มี
สมูทตี้เรามี healthy drink
มีแบบช็อตเล็กๆไหมครับ
กินน้ำ
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่า
น้ำก็ไม่กินกาแฟ
เย็นหมด
แม่มันมีแบบไม่มีน้ำตาลก็มี
เราจะมีอยู่กัน 5สูตร
เขาใส่
มี health มีเอดิไคโซมี healthy มี Fresh Up ค่ะ
สนใจ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความสดชื่นเย็นๆก็เป็นน้ำสดเป็นน้ำผลไม้ตัวหมักตัวนี้ค่ะ ตัว infuse เป็นผลไม้หมัก6ชั่วโมงเสิร์ฟมาเย็นๆพร้อมน้ำแข็งค่ะ
โอ้ทานแทนน้ำได้
ใช่ค่ะทานแทนน้ำ infuse ค่ะข้างล่างเนี่ยค่ะแต่ถ้าทานคนน้ำผลไม้ด้านบนเลยค่ะ จะไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
ถ้างั้นเอาเป็น Fresh Up ไหมจะได้สดชื่น
Infuse
อ๋อ infuse
ไม่มีน้ำตาลค่ะ
เป็นน้ำ
เฮ้ยไอ้น้องกาแฟอเมริกาโน่ไม่เอาละเอา infuse ดีกว่า
infuse เอาเป็นสับปะรดไหมคะมาเขียนแล้ว
อ่า
infuse สับปะรดหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วมีอะไรอีก
มีเยอะเลยฮะ
ที่ drink หนึ่ง
ครับนี่ coconut latte
เป็น infuse แตงโมหนึ่งของท่านนี้นะจำได้ใช่ไหมลูก
นี่ passion
จะไม่ได้เดี๋ยวบอก
butterfly
เดี๋ยวน้องยกมายกมือนะแต่ว่าน้องไม่ผิด
โอ้ย
จดดิจดดิ
ผิดก็ไม่เป็นไร
โอ้โอ้โห
ดูดีหมดทุกอันเลยค่ะ
อันนี้อะไรนะคะนี่สั่งอะไรไปคะ
เดี๋ยว
อันนี้ beauty drink ค่ะ อันนี้ Fresh Up ค่ะ
Fresh
นี่ beauty drink
ด้วยครับ
Beauty Drink วี Cafe
เจริญ ครับหนึ่งหอมสองรสชาติดีสามครีม่า
เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวไม่ขม
ไม่เปรี้ยวครับดี
โอ้นี่อะไร
นี่เป็น
6 ชั่วโมงเลยเหรอ
ต้องแช่ผลไม้อะค่ะชั่วโมง
เพราะมีกลิ่นสับปะรดอยู่ในนี้เลย
มันออกมาในน้ำพร้อมย่าหวาน แล้วก็ถึงจะเอามาขายได้
ต้องคนไหมฮะต้องคนไหม
คนได้ก็ดีคนให้มันกลิ่นมันออก
ไอ้นี่คืออะไรนะเดี๋ยวแล้วนี่แช่น้ำอะไรครับโทษผล
เป็นน้ำแร่ค่ะใช้น้ำแร่
แล้วก็แช่ผลไม้
แช่ไว้แช่ผลไม้6 ชั่วโมง
ผลไม้คือสับปะรดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ตอนเราเสิร์ฟเราก็จะเอา
ขอโทษนะครับกลิ่นสับปะรดอะไรอยู่ในนี้เลย
แล้วก็อร่อยไหมคะ
ไม่บอกเลย
อันนี้คือกาแฟ
กาแฟมะพร้าวค่ะ
ไม่เดี๋ยวมันแย่ง
ขอชิมหน่อย
อร่อยมาก
แตงโมกุ้งแห้งค่ะ
เพราะว่าน้องหมุนน้องช่วยหมุนหน่อย
ปกติจะ
หมุนค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคครับ
หนูยกไปนู่นเลยลูก
เอาเลยครับ
เนี่ยผมจะเอารูป
ชิมชิม
ชิมเองนะฮะ
โน้ตอยู่ หมายถึงว่าไอ้แอปพลิเคชันโน้ต
อ๋อจะไปเข้าโน้ตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเข้าอันนี้สมมติผมเป็นอย่างนี้ ผมมา
คล้ายๆหมูหยอง ตอนนี้มันกุ้งหยองใช่ไหม
นึกจำได้ว่า
มันคืออยู่ที่วีใช้
Infused water อะไรเนี่ย
อะไรนะ
ชอบจริงๆได้ทั้งกลิ่น
ไอ้เนี่ย
กลิ่น
ปุ๊บก็เป็นอะไร
สะระแหน่ได้ทั้งกลิ่นสับปะรดเนี่ยแล้วมีหวานบางๆเนี่ยโอ้โหสุดยอด
เข้าใจที่เฮียอธิบายแล้ว
อร่อยมาก
เพราะถ้าเกิดเฮียต้องการจะเป็นโน้ตอย่างเงี้ยเฮียต้องเข้าแอป
ใบเนี่ยใบเคล
ใบเคลมาปั่น
ใบเคลมาปั่น
ก็คือจะได้คลอโรฟิล
กินแล้วตัวเขียวอ่ะ
ไม่ใช่กินเหมือนกับกิน
เขียว
กินแล้วมึง
อร่อยไหมคะ
ยอด
กิน
โอ้ยอร่อย
นะเดี๋ยวฟันเฟินหมด
โอ้
โอ้ยอร่อยมากเลย
กินน้ำปั่นผัก ขออีกสักถ้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
กินแล้วตัวเขียวอ่ะ
ชัดเจนเลย
กินแล้วเป็นอะไรไหม
กินแล้วนึกถึงป๊อปอาย